ครั้งแรกเนาะที่ว่าข้ามประเทศลาวมาแล้วก็มานอนอยู่ประเทศไทยโรงหมอเลย เพราะว่าอันเพิ่นก็บ่เคยนอนอยู่โรงหมอลาวคือกัน
ครั้งแรกเนาะบ่เคยมาแบบว่า บ่แล้วก็บ่เคยผ่าตัดบ่
สบายดีพี่น้องสวัสดีแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศเนาะวันนี้ก็มาอยู่กับน้องรัฐสาวลาววารินพี่น้องมา
สวัสดี เราได้กินแล้ว
เปลี่ยนชื่อช่องอีนี้แล้วบัดนี้
สายกินหายไปไส
กินเสียแล้ว
ใจกินนะที่อันหายตัวไปมาเป็นสาววารินนะพี่น้อง มื้อนี้พี่น้องเฮาก็ได้มาอยู่ที่ โรงพยาบาลอิหยังนะ
โรงพยาบาลวารินชำราบ
วารินชำราบพี่น้อง
หวังบ่เคยมาจักเทื่อ
ใหญ่มากเลย มันใหญ่แห้งสินะพี่น้องป๊าดจะคิดว่าอยู่อันโรงแรม
โรงพยาบาล
ใหญ่แห้งพี่น้องซีซั่นอีก ที่เรา
มันมีหลายตึก
สูงตึกนะ ผมมีหัวใต้ตึก
แต่ละตึกอย่างนี้แต่ละตึกมัน4-5 ชั้นแต่ว่าโรงพยาบาลที่อื่นน่ะใหญ่กว่านี้แต่อันนี้แค่โรงพยาบาลในอำเภอ
ป๊าด อันนี้ว่าอัน ใหญ่แต่ก็ยังว่ามีบ่อนอื่นใหญ่อีกพี่น้องปื๊ดเนาะ
มาเฮ็ดหยัง FC ท่าฟังนี่
อลังการเลยเลยนะ
มาเห็นหยังว่าซั่น มื้อนี้เรามาเยี่ยมคนคนหนึ่ง
เออคนเนี้ยเฮามาเยี่ย มคนพิเศษพิเศษแน่พี่น้อง
คนพิเศษนี่
แต่ว่าตอนนี้บ่ทันได้บอกตอกตอนนี้ยังตกใจอยู่พี่น้อง เกิดมาบ่เคยเห็นพี่น้องอเมซอนอยู่ห้องหมอ ที่โรงพยาบาลพี่น้องคุณเบิ่งแน่หั่น
คนยังว่าผิดเลยเนาะ เขายังไม่ผิด
บ่ปิดก็บ่ซื้อดอกบ่มีเงินซื้อละ
เขายังไม่ผิดใช่ไหม
มันแบบว่าพี่น้องอยู่ฝั่งลาวนี่ก็สิแบบว่ามีก็มีอยู่เขตข้างนอก อันนี้เขามาตั้งอยู่ในเขตห้องหมอเลยแม่นบ่นี่ เออพี่น้อง ยามเช้าเนาะ อันอิหยังญาติคนไข้บ่เขาสิมากินกาแฟบ่นี่
หมอพยาบาลล่ะเป็นหลัก
เนาะ เอาบ่
แก๊ปก็เยอะ
สั่งตึงสั่งแก๊สอะไรพวกนี้ได้
บ่ เขาแบบวางการตลาดนี่มาดีค่ะพี่น้อง
ปะ ไปเยี่ยมคนป่วยเดี๋ยว
ใช้อยู่ตึกใดอยู่ตึก
สิรีวิวเบิ่งเรื่อยๆล่ะครับทุกคนว่าโรงพยาบาลวารินนี่มีอิหยังหน่อยแน่เนาะ
เขาก็สิ
มี ความสะดวกสบายหยังแน่ทุกคนอันนี้เห็นอย่างหนึ่งก็คือ
มาเที่ยวเนี่ย
กาแฟนกแก้วอเมซอนเนาะทุกคนเนาะ เอา
ก็สิมีบางเขตแต่ มันสิอาจเขาสิบ่ให้ถ่ายเนาะเขาก็สิบ่ถ่ายก็ถ่ายแต่บางจุดบางส่วนเนาะ
เออ เดี๋ยวถ่ายเป็นช็อตๆเอา เอาให้เมืองตึกเด้อทุกคน ตอนนี้พากันอยู่โรงพยาบาล
อยู่หน้า
อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับตอนนี้
อันนี้ว่า แค่อยู่ในอำเภอ หาไปเห็นโรงพยาบาลอยู่แบบจังหวัดป้าที่โตสิบ่ใหญ่กว่านี้ไป
ไปเบิ่งเงินมันสิเนี่ย
มียุ่นอีกพี่น้องใกล้ยุ่นอีก
กำลังเห็นไฟมันมาบางนึงไม่ใช่หรอ
สอง
อันนี้
นั่น
โอ้พี่น้องนี่ แม่งกะโซ่พี่น้องกลางคืนนี่แม่งกะโซ่ เอ
เป็นหน่อย
อ
มันคือลองฟูเหรอ
ป๊าดพี่น้องสุดยอดมากเลยขนาดนี้แค่เขตอำเภอมีอีหยังที่ตื่นเต้นตื่นหูตื่นตาตื่นใจเบิดซุแนวอยู่ฝั่งไทย
นี่ล่ะ NongLat วาลินต้องพัดมาโรงพยาบาลวาลินวะ
โอ้ ต้องหัดมาพี่น้อง ต้องหัดมา เออ
ตัวนี้เป็นโรงจอดรถ
ไปพี่น้อง อ๋ออันนี้เป็นร่องจอดรถ
เป็นตึก
อันนี้เฉพาะพยาบาลแพทย์หมอใช่ไหม
ทั่วไปจอดได้
อ๋อ
อ๋อ
ป๊าด ฉันมาอยากลองขืนแต่เฮ้อ อันเห็นแต่ในคลิปเขาน่ะแหม ไปพี่น้องไปเบิ่งอันแขกคนสำคัญเฮากันเนาะ ป๊าดพี่น้อง สูงแฮง พระโพอิหยังอันนั้น อ่านบ่เป็นพี่น้อง เอออันนี้เขายังสิเฮ็ดใหม่อยู่พี่น้องป๊าดบ่แม่นแต่สี่ชั้นเด้นี่ หลายชั้นอยู่เด้นี่แม่นบ่
หลาย
อ๋อมีทั้งหลายชั้นหลายทั้ง
สวัสดีครับบาหมูคน40ครับผม่
นี ใส่แมสนี่ก็รู้สึกว่าจะหล่อนะ
มาได้ในอนาใน
<laughs> เราต้องใส่อนามัยไว้กันพยาธิพะเยาเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ มันอยู่โรงพยาบาลพยาธิพะเยามีได้ผู้ได้คนเข้ามาเนาะเราก็ต้องป้องกันไว้ก่อนพี่น้อง ไป สิถ่ายเป็นช็อตเป็นช็อตให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อป๊าดทางเขา
ป๊าดติโธ่พี่น้อง สาวลาวกำลังเห็นพี่น้อง โรงพยาบาลอยู่ไทยมีฮอดลิฟต์พู้นเด้อพี่น้อง อู้ ตาสะออนแท้เด้ พู้นน่ะพู้นน่ะ แบบอย่างดีมากเวอร์พี่น้องเอ้ย สาวลาวแบบเกิดมาบ่เคยเห็นโรงพยาบาลมีลิฟต์เบิด
เราขึ้นได้กี่คนเนี่ย
แบบ อลังการมากนี่แค่แบบว่า ใน จังหวัดเอ้ย
เอา
ในอำเภอเด้อนี่พี่น้องก็ยังมีลิฟต์มีเดิบอีกได้ อยู่ฝั่ง เฮานี่บ่เคยเห็นแหม
ไวมาก ไวมากไวมาก อ่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาฮอด อันผู้ป่วยคนสำคัญแล้วเนาะทุกคนเราก็สิถ่ายดิบๆดีๆเอาเนาะถ่ายแบบบ่ให้เห็นเจิดจ้าเนาะก็เห็นแค่คนไข้ของเราเองทุกคน นี่บ่ส่ำเพิ่นเป็นหมอได้คนไข้ของเราพี่น้อง
ของสบายดีพี่น้อง
เออ
บ่ต้องย่อมือก็ได้เออ
บ่ต้องย่อบ่ต้องย่อเนาะ
บ่ต้องย่อมืออันนี้ก็คือเนาะ ก็มี FC ถามเนาะในคลิปก่อนนะว่า น้อมแนมกับเอื้อยย่าคือเห็นแต่มาไทยนั่นเมือแล้วบ่กลับลาวแล้วบ่ไปไสล่ะคือมิดเลยสินะถามน้องรัฐมาอีกเด้อ
เปลี่ยนหม้องนอน
เปลี่ยนมันสิมาเปลี่ยนอันอิหยังก็เขาเอิ้นบรรยากาศพี่น้องเออ
เปลี่ยนบรรยากาศเด้
นอน
มานอนเรือนไอ้ตามแล้วมันก็บ่คักมันก็นอนเปลี่ยนโรงแรมก็เบื่อแล้วนอนโรงหมอหยังจั่งซี้นะ
เออนอน โรงแรมก็เออโรงแรมก็เบื่อแล้วอิหยังนะมีแต่โรงหมอบ่ทันได้นอน
ของแท้เนาะ
คือ อันนี้ก็บ่แม่นครั้งแรกของชาวลาวเดะนี่เข้าโรงพยาบาลอยู่ไทยแม่นบ่นี่
เออ บ่ครั้งแรก
ครั้งแรก
บ่เคยนอนโรงหมอจักเทื่อบ่ว่าอยู่ลาวอยู่ไทยเออ
ครั้งแรกอีกป๊าดครั้งแรกพี่น้อง
บ่เคยมานอนจักเทื่อ
โอ้ย
เพิ่นอยู่ลาวก็บ่ได้เคยนอน
ผู้ใดสิอยากมาหลายเทื่อเนาะ
หมอถามเคยนอนโรงพยาบาลไหมคะหมอว่าบ่ค่ะเอ้าเพิ่นว่าบ่เคยบ่เออที่ว่ามีแต่แบบคนป่วยหยังก็แม่นว่าแล้วแล้วก็เมือนะเมือนอนเรือนเราหยัง
เออ เนาะครั้งแรก
กินยามาหาแล้วก็แม่
สาวลาว
ไปบ้านหยังส่วนหลายก็แบบนั้นเนาะ
เนาะ
มื้อนี้ก็นอนเบิดมื้อ
แต่ว่าเออ
นอนเบิดมื้อ
อันนี้ก็คือเคสแบบว่างดอาหารงดน้ำบ่ให้แตะจักดีพี่น้อง
นอน
ก่อนผ่าตัดเนาะทุกคนเนาะ
อืม
เขียนใส่คักแน่เนาะ
โอ้ผ่าตัด
อืม
ใส่คำว่าอยาก
ผ่าตัด
ใจน้อยใจใหญ่เด้อพี่น้องว่าติย้านเจ็บย้านปวดก็ปานนั้นแต่เห็นถูกเข็มแทงนิดหนึ่งนี่ก็ยังอ๊อ
นั่นล่ะ
อันนี้ผ่าตัดก็สิไคอยู่ดอกเพราะว่าอัน แพทย์หมอเขาเบิ่งแยงดีเนาะก็คือแบบก่อนผ่าตัดเขาก็ต้องเช็กต้องบอกอันนี้อันนั้นก่อนอยู่แล้วพี่น้อง
เนี่ยหมอแบบใจดีนะเนี่ยไม่ดุเลยนะไม่ดุไม่ดุ
คือ เนาะ
คนแก่แกอะไรแกก็ไม่ดุ
อืม
ไม่ยินเสียงเลย
ดีมาก
ดูเรื่อยๆ2 ชั่วโมง ใช่ 2 ชั่วโมงก็มาดู
อืม เขาจะมาเบิ่งทุก2 ชั่วโมง
หมอจะเดินตรวจ คุณเอาใจใส่เนาะ
อืม
อยากมานอนอยู่เลยบ่น้อง
ดึก ดึก
บ่
รัก
บ่
เอ้ามีคนปก
ดึกดึกเขาเจ้าก็สิน่าจะปลุกมากินยาจั่งซี้นะ
โอ
เอ้อ
ส่วนมากคนบ่มีคนเฝ้าก็ได้จั่งซี้ส่วนมากเขาสิบ่ให้ญาติเฝ้าเขาสิดูแลเองเขาเอา
ดีดีค่ะ
มาจากเวลาฉุกเฉินเขาสิใช้เลือดหายาก แม่ คันว่ายากก็ไปถามเพิ่นอีกเทื่อนึงนอนอยู่นี่ว่าคนกับคนบ่นอนเด้
แบบ อืม
คืนนี้ยังบ่ไปกินอิหยังบ่ได้นอนเนาะ
อืม บ่ย้าน
นอนก็นอนอยู่ที่ใดเขาแบบว่าเพิ่นอยากเข้าบ่คันเพิ่นย้านเราเมื่อยก็ให้เลาเมือ
อืม อ๋อ
บ่ได้มันต้องมาผ่าตัดก่อนนี่ต้องผ่าตัดแล้วก่อน
เพราะว่าตอนที่เราผ่าเขาจะเอื้อนหาญาติ
แม่นเขาเอิ้นหาญาติเดะเขาไม่ให้ผ่าคนเดียวนะ
น้องรักแจกนี่คือว่าได้ผ่าเด้อจังหน่อยสิว่า FC ว่าสิผ่าแล้ว
เออ บ่ทันได้ผ่าเด้อพี่น้องก็สิรอแบบว่าเวลาที่หมอให้งดอิหยังอาหารให้มันครบชั่วโมงก่อนเนาะ จั่งสิว่าได้เอิ้นไปเข้าห้องผ่าตอกผ่าตัดเนาะ ก็จั่งว่าอัปเดตอาการใหม่
คันทุกคนถามว่าเป็นหยังก็รอฟังนำ
หลัง ผ่าตัด แม่น
ช่องน้องน้ำแหนมดีกว่าเนาะครับเนาะ
ของป่วยเจ้าของไข้ว่าซั้น
แม่น
ของก็สิลงคลิปช้าแหน่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า
ซะเออ
ก็บ่เป็นหยังก็
มือมันสิอัน
ฝาก FC มาก็เป็นกำลังใจให้
อู้อยู่นี่ก็เจาะอีกบ่นี่ คือเจาะหลายแท้บัดนี้
เจาะสายให้น้ำเกลือเจาะเอาเลือด
อ๋อเจาะเลือดอันนี้เจาะเข้าน้ำ
แล้ว ก็ครั้งแรกเนาะบ่เคยมาแบบว่า
อืม
บ่แล้วก็บ่เคยผ่าตัดบ่เคยหยิบบ่เคยอิหยังแบบว่า
เออ ครั้งแรกเนาะที่ว่าข้ามประเทศลาวมาแล้วก็มานอนอยู่ประเทศไทยโรงหมอเลยเพราะว่าเพิ่นก็บ่เคยนอนอยู่โรงหมอลาวคือกัน
บ่เคยผ่าตัดบ่เคยหยิบบ่เคยอิหยัง
รู้สึกสบายไหม
บ่
นอนเนี่ย
สบายใจเอ้อสบายกายก็สบายเนาะตอนนี้เนาะบ่ทันสบายใจปานใดพี่น้อง
เออ เออ
บ่ทันได้ผ่าเออ
เออบ่ทันได้ผ่า
เออไม่ต้องกลัวต้องเชื่อฝีมือหมอคนไทย
เชื่อฝีมือหมอแต่ไม่เชื่อหนูนี่
มั่นใจ
<laughs> เชื่อหนูเองนี่แหละกลัวหนู
อืม จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้เนาะ แล้วก็ในเฟซบุ๊กก็บ่แม่นพยาธิที่มันอยู่ในก้นเด้อพี่น้องเด้อที่แบบมันเป็นโตพยาธิกลมพยาธิแบ้อันนั้นน่ะบ่แม่นพี่น้อง
บ้านเราเอิ้นว่ากวดพยา
กวดพยาธิก็คือ
ตรวจโรค
ฝั่งไทยเขาสิเอิ้นโรคพยาธิอันน่ะ
ตรวจโรคอย่าว่าโรคพยาธิกับพยาธิเนาะตรวจโรคทั่วไป
เออ อืม
เป็นไข้เป็นหนาวเป็นโรคนั้นโรคนี้แหละเนาะทุกคน
เพิ่นว่า
ฮะรอติดตามมั่งนั่นล่ะ
โอ้ยจะได้ก็ฝากให้เด้อพี่น้องเด้อติดตามและขอบคุณหลายๆที่ว่าเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ
ติดตามเป็นกำลังใจให้เนาะ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ตอนนี้เนาะทุกคนน้อมแนมก็ กำลังสิเข้าห้องผ่าตัดแล้วก็มีน้ำตาหยงน้ำตาย้อยเพราะว่านางครั้งแรกของนางเนาะก็เอ้ย เราก็ปลอบใจแหม นี่ไปแล้วทุกคน
บ๊ายบาย
เห็นแล้วน้ำตาก็ไหลนำโซๆอะ
โอเค
เราก็สิได้ลาไปเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันคลิปหน้าบ๊ายบายเป็นกำลังใจให้กันเด้อ
เนาะเราเข้าไลฟ์ซะบ่